สี่วันเกิดหนีไปให้สุดฟ้าหนีไปให้ไกลที่สุดเพราะว่าจะรวยแรง ท่านเคยได้ยินเรื่องคำว่าหนีหรือไม่ นะครับผมคำว่าหนีต้องหนีไปให้สุดขอบฟ้านะครับใครบางคนในโชคชะตาท่านเคยได้ยินคำว่ากาลากินีหรือไม่นะครับผมสายลายมือกากบาทจะโดนในโชคชะตากาลากินีกดทับ นะครับผมกดทับให้ตกต่ำเบี้ยดินให้ย่ำแย่ให้จนไปตลอดชีวิต คนอย่างเองมันต้องจนคนอย่างเองมันต้องลำบากคนอย่างเองมันต้องโคตรจะจนเหยียบย่ำให้มันจมดิน เหยียบให้มันจมดินนะผมนี่แหละสายลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจสี่วันเกิด หนีไปให้ไกลนะผมและโชคชะตาจะเปลี่ยนเลย นะผมหนีไปไกลท่านต้องสังเกตให้ดีก่อนว่าหนีใคร ใครทำท่าน นะผมเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่วัดกันไม่ได้เลย ลำบากเหลือเกิน จนเหลือเกินพอจะรวย ก็ล่วงหักลงมา บอกไม่ได้รูดซิปปากเงียบ พูดเยอะเดี๋ยวจน เพราะว่าเตรียมตัวไล่คาถา เป่าเพียงให้จนไปเลยนะผมสิ่งต่างๆท่านต้องหนีไปให้ไกลมาดูกันว่าสี่วันเกิด นะผมวันเกิดใดบ้างที่จะต้องหนีไปให้ไกลแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวหมอซันไล่ให้ครบทั้งหมดเจ็ดวันแต่ขอไล่สี่วันเกิดก่อน นะผมสี่วันเกิดโชคชะตาเป็นยังไงนะผมคนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์หนีไปให้ไกลดวงอะไรครับหนึ่งเหรียญบะเริ่ม บะเริ่มก็คือรวย รวยโคตรๆนะครับผมโดนกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเหยียบย่ำให้ท่านจมดินเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว อึดอัดกับปัญหาต่างๆแทบจะทนไม่ไหวต้องอดทนอดกลั้น นะครับผมชีวิตนี้ฉันไปทำอะไรให้เธอหรือ นะครับผมโคตรทุกข์เลย ข้าพเจ้าไปทำอะไรให้กับคุณคุณเป็นอะไรถึงจะต้องมาตามติดเหยียบย่ำให้ข้าพเจ้าจมดินคนเกิดวันจันทร์ตกตำแหน่งอะไรครับจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาแต่ตรงกันข้ามครับ ตรงกันข้ามก็คือบุคคลที่รังเกียจในตัวท่าน มันเห็นไม่ได้มันทนไม่ไหว เฮ้ยมือมันสั่นระลิกระลิกอยากจะเข้ามากลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีในโชคชะตานะครับผมถ้าท่านนะครับผมเป็นวัยกลางคนท่านจะผ่านมาหมดแล้วแต่ท่านเป็นคลิปท่านฟังคลิปนี้อยู่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะท่านยังไม่ผ่านนะบอกไว้ก่อนนะท่านยังไม่ผ่านณจุดนี้ณจุดเวลานี้เพราะฉะนั้นท่านเตรียมตัวครับ ท่านเตรียมตัวได้เลยว่าณเวลานี้เดี๋ยวได้โดนจัดหนักจัดเต็มสายลายมือกากบาทเอ็กตรงเอาใจเจ็บแน่นอนนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่สายลายมือกากบาทไม่ดีนะมันเป็นบทพิสูจน์ทุกคนในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ไม่มีใครมีความสุขเขาเชื่อว่าเป็นความสุขชั่ววูบชั่วคราวเพราะฉะนั้นท่านจงบังคับจิตใจให้อยู่กับมันให้ยาวๆ นะครับผมโชคชะตาตกตำแหน่งเหรียญเบอร์เริ่มเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้วท่านหนียิ่งห่างออกไปจากบ้านเกิดนะครับผมนะครับบ้านเกิดนะครับย้ำนะครับจะจริงไม่จริงโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมแต่อย่าเชื่อกันง่ายๆนะครับลองสังเกตด้วยตัวเองถ้าท่านรู้สึกว่าอ๋อ เริ่มดีว่ะ เริ่มเปลี่ยนแปลงว่ะ เริ่มที่จะมีโชคลาภเงินทองวาสนาวะนะผมขออนุญาตใช้คำว่าวะนะเพราะว่าโลกนี้มันโหดร้าย นะผมโลกนี้มันโหดร้ายไม่มีคำว่าคนที่อ่อนแอจะสามารถอยู่ได้มันยากมากนะถ้าจิตใจท่านตกต่ำดวงท่านก็จะตกลงไปด้วย นะผมนี่คือดวงชะตาของสายลายมือกากบาทดวงตกต่ำก็ตกไปด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่สายลายมือกากบาทคนเกิดวันจันทร์ต้องทำก็คือการฮึกเหิม การที่ท่านจะต้องมีอำนาจบารมีวาสนานะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษานะครับปู่ฤาษีลิงดำหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับนะพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับผมให้รู้สึกฮึกเหิมมีอำนาจบารมีวาสนาปราบศัตรูหมู่มารก็ต้องดูด้วยนะว่าสิ่งไหนเหมาะสมกับท่าน ครับผมเพราะฉะนั้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาจัดเต็มต่อเมื่อท่านหลบหลีกหนีไปให้ไกล นะครับผมอารมณ์ที่จะหลบหนีหนีไปให้ไกลมันต้องรู้สึกเจ็บก่อนใช่หรือไม่นะครับมีเหรอที่ใครแบบอารมณ์ดีฉันร่ำรวย ฉันประสบความสำเร็จฉันโคตรจะสนุกสบายจะหนีไปให้ไกลอ่ะไม่มีทางนะครับผมมันต้องเป็นอะไรครับตกต่ำเบี้ยดินโดนหักหลังเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานรักคุดแทบจะทนไม่ไหวมันต้องเจ็บหัวใจที่สุดมีดปักตรงกลางใจเจื้อเจื้อเจื้อสามที นะครับผมแทบจะทนไม่ไหวหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้านะครับผมมันต้องเจ็บก่อนนะครับแต่ถามว่าท่านเจ็บแล้วท่านจะไปล้างแค้นไม่อย่าหาทำ นะครับอย่าหาทำเด็ดขาดสายลายมือกากบาทเราเป็นศิษย์นะครับผมเพราะฉะนั้นศิษย์หมอซันก็ได้นะนะครับศิษย์หมอซันนะผมเราจะไม่ทำเราจะมีเมตตากรุณามุทิตาเบกขานะครับไม่มีทางที่จะปล่อยปละละเลยทำให้จิตใจเราตกต่ำเบี้ยดินไปอย่างนั้นเราต้องหนีไปให้ไกลเพราะหนีไปให้ไกลดวงชะตาท่านจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคชะตาจะตกตำแหน่งแช่มชื่นราบรื่น The Fool เลยนะผม The Fool The Fool มีความสุขนะครับรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นนะครับหลั่นล้านะครับต้องใช้คำนี้นะหลั่นล้าเป่าแต่แป้นแป้นมีความสุขนะครับผมถ้าไม่มีความสุข ไม่ใช่คนเกิดวันจันทร์นะท่านต้องคิดให้หนักแล้วนะนะครับผมถ้าท่านบอกว่าผมเป็นสายลายมือกากบาท เอฟ ซี หมอซัน ผมโคตรเจ็บปวดรวดร้าวผมไม่มีความสุข คิดให้หนักแล้วครับท่าน คนเกิดวันจันทร์เกิดมาเพื่อมีความสุข โคตรมีเสน่ห์โคตรมีแต่เมตตามหานิยมโคตรมีแต่สาวรักสาวหลง นะหมอซันก็อยากจะเกิดวันจันทร์เหมือนกันเพราะว่าเกิดมาแล้วมีแต่สาวรักสาวหลงมีแต่มนต์เสน่ห์ นะคนเกิดวันจันทร์ในตำราระบุเอาไว้เลยคนคนนี้โคตรพบรัก แต่ว่าจะรักชู้สาวเยอะแยะมากมายผมใครก็อยากจะเกิดวันจันทร์นะผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่มีความสุขท่านต้องคิดให้หนัก เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานหนีไปให้ไกลครับโชคชะตาท่านตกตำแหน่งหนีไปให้ไกลหนีไปไหนได้บ้างต่างประเทศ นะครับผมดาวอังคารก็ได้ นะผมอย่าหมอหาว่าหมอซันเพอเจอยิ่งให้ไกลอะเปรียบให้ไกล นะผมดาวอังคารก็ได้นะครับดาวเสาร์ไปเลยนะครับดาวหางวันเล่บินไปเลยไปสุดขอบฟ้า นะครับผมไม่จะไปต่างประเทศต่างแดนต่างถิ่นต่างจังหวัดไปไหนก็ได้นะครับผมบอกว่าอยู่คนเดียวมันเหงา แล้วยังไงครับผมถ้าดวงชะตาเปิดเราเชื่ออย่างนี้ให้ทำยังไงอ่ะนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านพาครอบครัวท่านไปสุขสันต์หรรษาพบกับความสุขความเจริญหลบหลีกกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาลุมเล้าที่ทำให้ท่านปวดรวดร้าวทำให้ท่านดวงตกย่ำแย่มอบมรดกเซ็นสัญญาอาถรรพ์ให้กับเอง เองเอาไหมล่ะ คุณยายวรนาถปล่อยตะขาบมา มีจริงนะครับมีจริงนะครับนะถ้ามาคุยเรื่องนี้กับหมอซันหมอซันบอกเลยมีจริงนะครับอย่ามาล้อเล่นนะครับนะผมมีจริงๆนะครับปล่อยสัญญาเซ็นสัญญาลงชื่อเองเองรับไปเลย เอาไหมล่ะเองรับไหม ไม่เอาอ่ะ ไปแล้วหมอซันนี่แปดคูณร้อย ปรับเลยวิ่งหนีไม่เอาสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับโชคชะตาชีวิตแค่นี้มันยังไม่ทุกข์อีกเลยไงมันจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นทำไม นะผมเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ตกตำแหน่งเมตตามหานิยมรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับมาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวัน อังคาร นะครับคนเกิดวันอังคารนะครับผมสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงตกตำแหน่งนะเพจ ป้ายเพจนะ ครับผมเหรียญนะครับผมน่ากลัวนะบอกไว้ก่อนนะ นะครับผมได้หมอซันทำนายแบบไพ่ก็เรียกคุณไสยนะ ครับผมน่ากลัวนะครับผมไพ่เพจนะจะบอกโอ้เหรียญมันเริ่มหมอซันจะหนีไปทำไมวะรวยอยู่เลย รวยแต่เจออย่างเจมอย่างเต็มเต็มเอาไหม เอาเอาไหม ครับผมท่านอยากเจอไหมครับผมแต่ว่าหมอซันพยายามจะไม่ยุ่งเกี่ยวไม่เอา น่ากลัว ท่านไม่เข้าใจหรอกสายละมือกระบาดเรากลัว นะครับผมเราไม่ได้โอ้โหมานั่งเก่งค่าเก่ง ยิ่งเก่งยิ่งเจอ นะครับผมไล่คาถาสวดดูมเดดามเดดามเดดูมเดดามเดดามเดดูมเดบางคนไม่เชื่อ ทูนเน็กทูนมาเลยต่อ มันน่ากลัวนะบอกไว้ก่อนหมอซันแค่พูดเล่นๆนะผมท่านไม่บางคนไม่เข้าใจหัวเราะ <laughs> เสียงแบบนี้เลยโคตรน่ากลัวเลยนะผมขึ้นมาลมพัดปิดไฟปิดดับตก โอ้โหน้ำตาร่วงเลยหมอซันน้ำตาร่วง แย่แบบประมาณบอกว่า แม่งเอ้ย วิ่งไปโน่นเลย ไม่ใช่เรื่องเราเล่นนะครับผมแต่ว่าเราพูดกันเราพูดอ้อมๆมีเทคนิคเทคนิค นะครับผมมีเทคนิคเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านต้องเข้าใจนะครับผมสายเลือดมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจคนเกิดวันอังคาร โคตรดุดันเลยนะครับผมไพ่เพจขึ้นนะครับผมไพ่เพจขึ้นนะครับเหรียญบัลเริ่มมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแต่ว่าเจออย่างนั้นต้องวิ่งหนีไปให้สุดกำลัง โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาหนีไปสุดกำลังอาจจะต้องมีตัวช่วย นะผมตัวช่วยนะสำคัญมาก นะครับบางคนไม่เข้าใจว่าตัวช่วยอะไร อ่าอย่างนี้เลยนะครับเหรียญ ยันยัน ยันนะครับเมสัมมุขา สัพพาหารติ เตสัมมุขานะบางคนบอกช่วยได้จริงแล้ว อธิษฐานจิตดีๆ นะครับทุกอย่างอยู่กับที่อ่านอธิษฐานจิตบอกให้ นะครับผมถ้าท่านเป็นสายมูท่านจะรู้เลยว่าอธิษฐานจิตเวลาทำอะไรสวดคาถาบูชา นะครับผมเราสายมูแบบไทยนะไม่ใช่แบบฝรั่งนะ นะเพราะฝรั่งก็ดูมเดดามเดดามเดนะ นะผมสวดกันอย่างนั้นนะนะผมแต่เรายุ่งแตะต้องไม่ได้อย่าไปพูดถึงทุกอย่างมีครู นะครับผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาหยิบเหรียญนะครับผมวิ่งหนีไปไกลหลบหลีกซ่อนเร้นกับคนเกิดวันอังคารนะครับผมและท่านจะตกตำแหน่งอะไรควีนเลยควีนครับ ควีนครับนะครับผมจะพูดเกี่ยวกับน้ำก็ได้นะเพราะไพ่นี้มันเกี่ยวกับน้ำไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้สำหรับไพ่ ครับผมแต่เราแตะต้องไปแล้วเราก็ต้องขอขมา นะครับผมโชคลาภเกี่ยวกับน้ำนะครับนำพาซึ่งโชคลาภก็หนีไปไปไปด้านน้ำก็ได้นะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกภูเขาระวังภูเขานิดนึง นะครับผมเพราะว่าภูเขาของเรามันน่ากลัว <laughs> เราสายมูเราต้องรู้นะไม่ใช่เป็นไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยนะผมเข้าไปในถ้ำในป่าเขาคนทันพระนาคาสันติเกยังเข้าไปมุดนู่นมุดนี่มุดเข้าไปในรูเสร็จเลยนะครับกลับมาไม่ได้นะครับ นะครับไปแตะต้องเข้าปุ๊บชีวิตตกต่ำเบี้ยดินระวังให้ดีนะครับกราบไหว้ให้ดีอธิษฐานจิตให้ดีดวงชะตาจะเปิด นะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถ้าท่านออกห่างหลบหนีหลีกไปให้ไกลนะครับผมไม่ใช่แปลว่าอยู่กับที่ จะไม่เป็นอะไรนะครับผมหมายถึงว่าโชคชะตาของท่านอาจจะต้องหลบหลีกจิตวิญญาณของท่านอาจจะต้องไปให้ไกล นะครับผม ถ้าท่านไปไม่ได้ก็อยู่บ้านของท่านค่อยๆสร้างวิมานของท่านไป สร้างบ้านสร้างอาณาเขตปลูกต้นกะเพรา นะครับผมปลูกต้นกะเพรา นะครับผมนะครับฟังหมอซันแล้วหมอซันเอาอีกแล้วปลูกต้นกะเพราช่วยได้แล้วครับไม่เชื่อลองปลูกดู ปลูกรอบบ้านเลยนะ ต้นกะเพราเนี่ยนะ นะผมไม่เชื่อไปเปิดตำราแขกดูก็ได้ ต้นกะเพราสามารถไล่สิ่งต่างๆที่เป็นอาถรรพ์สิ่งที่ไม่ดีออกไปหมดไปสิ้น นะผมไล่มันออกไปนกมันจะเข้ามามันยังกลัวต้นกะเพรา กลิ่นมันแรง กลิ่นปราบศัตรูหมู่มารเพราะฉะนั้นสมุนสมุนไพรเป็นสำหรับสิ่งที่สำคัญสำหรับสายลายมือกากบาทเอ็กตรงเอาใจต้นกะเพรา ปลูกแต่ว่าถ้าให้ดีต้องมันต้องขึ้นเอง นะครับผมแล้วขึ้นเองทำยังไงอะหมอท่านหมอท่านก็จะใช้เมล็ด ตัดเมล็ด แล้วก็โปรย ขึ้นตามมีตามเกิดเดี๋ยวมันก็จะไปขึ้นตามซอกบ้าน <laughs> ขึ้นตามซอกกำแพงขึ้นตามซอกมันปลูกขึ้นมาอย่าไปดึงมันออก กะเพราแดงสุดๆแรงสุดๆนะผมแต่ว่าเป็นไม่ได้สู้มันเสียเวลาไปดีกว่าหนีไปรวยดีกว่านะผมเพราะว่าโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเราจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับผมเราจะต้องอึดอัด พระราชาแห่งดาบ ครับอึดอัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก็รู้สึกฮึกเหิมใจเครียดนะ บอกไว้เลยนะดวงชะตาคนเกิดวันอังคารเครียดนะ นะผมมันถึงเวลาเราจะต้องประหัตประหารศัตรูหมู่มารหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง นะผมแก้ไขปรับปรุงหลบหลีกหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้า นะผมในเมื่อโชคชะตาของข้าพเจ้าตกโอ้โห Golden Jade นะผมดู Judgment Golden Jade นะผมตัว lucky Golden Jade Golden Jade นะผมในสมัยเรียน school high school Golden Jade Golden Jade ดีใจกันใจ Golden Jade มานะผมโอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานคนที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาจะเข้ามาตามติด ยื้อแย่งเองจะไปไหน ข้าจะไปด้วย ไม่ใช่คิดดีนะแต่ว่ารูปหลัง เองไปไหนล่ะ ข้าจะตามไปเหยียบย่ำเองให้จมดิน เอาให้ชีวิตมันชีช้ำกะหล่ำปี นะผม ฟังดูแล้วบอกว่ามันหนักขนาดนั้นเหรอสายมือ เส้นวิ่งมามันจบครับคิดเอาเองนะจ๊ะนะครับเส้นวิ่งมามันจบคิดเอาเองนะครับคิดมาเอาเองนะผมมาดูคนเกิดวันต่อไปที่อยู่ในเกณฑ์ชะตา นะครับนะครับคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวัน ศุกร์นะครับศุกร์ไฮพิเทสเลยนะครับ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ตกตำแหน่งมีอำนาจนะครับอยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดา มีอำนาจบารมีวาสนาถ้าท่านจะออกไปจากตรงนี้ นะผมบอกได้เลยว่าท่านต้องไปอย่างสุดกำลัง นะผมกำแพงเก่าๆบ้านเก่าๆกำแพงกับหลังคาสังกะสี นะผมท่านอย่ามาโลกสวยกับหมอซันไม่ได้นะ โลกนี้มันโหดร้ายนะนะครับผมกำแพงเก่าๆโอ้โหปูนก็ไม่ฉาบ หนูก็วิ่ง นะผมนอนนั่งคิดมาก ทำไมมันจนจนอะไรอย่างนี้วะ ทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้กำแพงโอ้โหน้ำหยดลงมานะผมยิ่งอยู่ยิ่งจน นะผมแล้วจะทำยังไงอ่ะ ตั้งจิตตั้งใจมาย้ายเลย นะครับผมยิ่งอยู่ยิ่งจน ท่านไปถามอาจารย์ที่ไหนก็ได้นะ ท่านถ้าท่านไม่เชื่อหมอซันนะท่านไปถามอาจารย์ที่ไหนก็ได้ บ้านหนูแม่งทำเลไม่ดีอาจารย์ กำแพงก็เก่าหนูก็มานกพิราบบินมาอาถรรพ์มาหล่นมาปะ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 เลย โอ้โห นะผม อยู่ยังไงก็จน นะผมอันนี้เป็นเป็นความเชื่อนะผมแต่ว่าเรื่องจริงนะผมแล้วถามหมอซันเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณหลบหลีกหนีไปให้ไกลหาเงินก่อนเก็บเงินอย่าเพิ่งไปซื้ออะไรทั้งนั้นเก็บเงินรวมเงินมา ตั้งใจตั้งใจมั่นเลยนะไปเช่าก็ได้นะผมเช่าที่มันสุขสุขสบายของท่านน่ะสบายสบายเช่าพันเดียวมีเปล่า นะผมนะสบายสบายดูทำเลดีๆจังหวะดีๆโอกาสดีๆนะครับหนีไปให้สุดขอบฟ้าดวงชะตาพลิกเลยเป็นอาเจ๊ใหญ่ร่ำรวย นะพลิกเลยพลิกเลยนะผมเศรษฐีเงินล้านจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคนเกิดวันศุกร์โชคชะตาจะตกตำแหน่งสี่ไม้เท้า นะครับผม รื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีโอ้โหไล่ลำกันละทีนี้เต้นระบำกอง นะผมนะครับเต้นระบำกองมีความสุขไงมีความสุขโชคชะตาจะมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะผมทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดปะไว้ที่กำแพงนั่งเด็ดเหรียญออกมา อันนี้ก็ของฉันอันนี้ก็ของฉันอันนี้ก็ของฉันมันจะมีหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานจะเข้ามาทุกทิศทุกทาง นะผมถ้าดวงเปิดนะถ้าดวงไม่เปิดมันจะไม่มามันจะค่อยๆโผล่มาทีละนิดโผล่มาทีเพราะว่ามันอะไรมันโดนเมฆบอกกดทับลงมามันไปไหนไม่ได้ นะครับท่านอาจจะไม่เข้าใจนะสิ่งที่หมอซันกำลังจะสื่อเมฆหมอกกดทับลงมามันไปไหนไม่ได้ก็มันไม่ให้รวย คนอย่างเองไม่มีทางรวยหรอกข้าพเจ้าไม่ให้รวย มันเป็นอะไรกันนักหนาอิจฉาเลยไง นะผมมันไปไม่ได้ครับผมมันโดนกดทับเอาไว้เพราะฉะนั้นท่านจะต้อง หนีไปสุดขอบฟ้าแต่การหนีเนี่ยมันจะมีสัญญาณ นะครับสัญญาณจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝนตก ฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงไฟดับ นะผมแปะแปะแปะบางคนบอกเลอะเทอะนะหมอซันเลอะเทอะนะ นะหมอซันเลอะเทอะ ท่านไปดูหนังผี เรื่องพวกนี้พูดเล่นไม่ได้ เนี่ยเป็นธรรมทาน นะไปดูหนังผีเรื่องจิตวิญญาณเข้ามาตามหลอดไฟ แล้วสังเกตเลยท่านเปิดหลอดไฟไปเลย นะผมถ้าสิ่งใดมาแปะเลย บอกไว้เลยมันเป็นสัญญาณมันเป็นสื่อพลังแห่ง electric electric version millennium revolution มันเข้ามาแปะ โอ้ย นะครับผมมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณโบราณที่หลักวิทยาศาสตร์เขามาพิสูจน์การป้องกันเพศภัยเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ นะครับผมแต่กลุ่มของเรายังใครยังไม่เข้ากลุ่มกดสมัครสมาชิกเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มของเรานะครับกลุ่มของเราอะไรครับ กลุ่มของเราต้องรู้เทคนิคหลักวิทยาศาสตร์เอามาช่วยเสริมได้เราจะมาแบบโบราณไม่ได้นะ นะผมเอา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 ข่าตะไคร้มานั่งปักมันไม่ทำแล้วนะ นั่นนั่นแบบโบราณนะนี่มันแบบยุคใหม่ยุคเวอร์ชัน Millennium Edition เวอร์ชันสามนะผมเวอร์ชันใหม่แล้วเวอร์ชันหมอซันนะนะผมเข้ามานะผมเราก็ต้องมีปืนฉีดน้ำนะผมป้องกันใส่น้ำมนต์บรรจุเลยเข้ามาสิครับ เข้ามาสิครับนะครับผมน้ำมนต์เก้าวัดเก้าวาครับน้ำมนต์วัดอินครับใส่เข้ามาเข้ามาสิครับ นะครับผมฉีดที่กระจายหมด ใส่เวอร์ชัน Millennium Edition ศาสตร์น้ำมนต์ปั๊บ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 ไปหมดหนีหมดนี่มันเวอร์ชั่นใหม่จะมานั่งปุ๊บปุ๊บครับโอ้มันนี่ ไล่ไม่ได้ นะผมมันหมดยุคมันมันได้ไหมมันก็ได้นั่นแหละนะผมมันเกิดพลังนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจหลักพลังพลังมาจาก สื่อ electric นะผมเข้ามานะผมพอเข้ามาเราก็อ่าเล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับนะครับผมยุคทันสมัยเวอร์ชัน Millennium Edition นะผมหยิบมาเลยนะกระสุนบีบีกัน ใส่ด้วยคาถาเวทมนต์ปั๊บปั๊บปั๊บ หนีกระเจิง หนีกระเจิงท่านไม่เชื่อหมอซันท่านลองดู หนีกระเจิงยุคใหม่นะยุคใหม่นะผมนะผมคาถาเวทมนต์เสกด้วยของก็เรียกว่าทันสมัยนิดหนึ่งนะผมเดี๋ยวนี้มันรวดเร็วอ่ะให้ทำยังไงอ่ะเอาเองมาทางมือมือถือได้ข้าพเจ้าก็สู้กับทางมือถือกด ไลน์ แอปพลิเคชันแต่เด้ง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  สู้กับมันเข้ามาสิครับเข้ามาสิครับ นะผมสาธุครับสาธุป้องกันครับป้องกัน สู้กันนะผมสิ่งนี้มีจริงนะครับท่านอย่าคิดว่าหมอซันขำๆนะนะผมนะผมในเมื่อมือถือยังเสกได้ นะผมก็สู้กันในลักษณะแบบนี้นะผมแต่ว่าสิ่งต่างๆมันเราเป็นพวกที่เขาเรียกว่าเป็นไปตามโชคชะตาดวงชะตากดทับ เราก็ต้องอยู่ให้เป็น นะครับผมโลกนี่มันยุคสมัยใหม่อยู่ให้เป็นนะครับผมจะให้หมอซันใส่ชุดนะครับผมแล้วก็ อ่าแบบโบราณก็ไม่ได้นะหมอซันไม่ทำนะ สวัสดีทุกคน ไม่เอา นะผมไม่เอานะผมมันยุคใหม่ใส่ปืนบีบีกันใส่น้ำมนต์สาดปอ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 ขอหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อครับเมตตาด้วยก็มันเจออย่างนี้มันต้องไว ก็เข้ามาสิครับเวอร์ชัน Millennium Edition ครับ เข้ามาสิครับหนีก็เจอ นะผมหนีก็เจอเจอยุคใหม่ยุคใหม่นะวัยรุ่นยุคใหม่ นะผมมันต้องทันสมัยนิดนึงนะผมมาดูคนเกิดวันต่อไปนะผมคนเกิดวันต่อไป ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต้องหนีไปไกล คนเกิดวัน เสาร์ เสาห้า แข็งโคตรแรงโคตรมีอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่ง โอ้โห งัดข้อกันสุดๆวันเสาร์สุดๆจริงๆนะผมงัดข้อกันแทบจะทนไม่ไหวเขาเรียกว่าไฟกันน่ะ มันสู้เก่งกับเก่งเจอกันน่ะเขาเรียกว่าคนละกระดูกกันกระดูกใหญ่มาคนเกิดวันเสาร์ก็ พยายามงัด งัดยังไงก็งัดไม่ได้สู้ไม่ได้วะ นะผมสู้ไม่ได้ทำยังไงอ่ะในเมื่อตกตำแหน่งโชคชะตานะผมก็ต้องหาโอกาสจังหวะนะครับผมในช่วงชะตาแห่งความโชคร้าย นะผมโชคร้ายเป็นยังไงโชคร้ายก็คือในช่วงชะตาที่ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนั่นแหละเป็นโอกาสทอง นะครับ Golden Gate มาแล้ว หนีไปให้ไกล นะครับผม Golden Gate Golden Gate หนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้า นะครับผมมาแล้วโอกาสทองก็คือช่วงเวลาที่ตกต่ำมากที่สุดนะครับผมถ้าท่านรู้สึกฮึกเหิมฉันมีความสุขไม่ประสบความสำเร็จคนสาวคนเกิดวันเสาร์มีความสุขไม่ประสบความสำเร็จ นะครับก็มีแค่นี้มีกินมีใช้เอาตังค์พ่อแม่กินเอาจบแล้ว แค่นี้พอ นะผมแต่ถ้าท่านรู้สึกว่าโชคชะตาของท่านโดนเรื่องราวร้ายๆไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้ามา ท่านควรที่จะต้องหลบหลีกแก้ไขและหนีไปไกลสุดขอบฟ้าและต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะประสบความสำเร็จต้องกล้าได้กล้าเสีย นะครับต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ร่ำรวย นะครับรวยรวยสุดๆนะครับผมโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนานะครับผมนะครับผมนารายณ์แปลงรูป นารายณ์แปลงรูปก่อนคนเกิดวันเสาร์ นารายณ์แปลงรูปนารายณ์แปลงรูปนะครับหลวงปู่ท่านหนึ่งท่านท่านเคยใช้ วิชานารายณ์แปลงรูปนะครับผมออกมาคือแปลงกายได้ นารายณ์แปลงรูปเชื่อว่านะเป็นองค์พระนารายณ์นะครับเชื่อว่าสามารถแปลงให้คนจำไม่ได้ นะครับผมมันก็คือเกิดขึ้นจากจิตจิตที่ไปมองเห็นหน้าบุคคลท่านนั้น มองแล้วจำไม่ได้เพราะมันเบอร์เบอร์ พวกพลังพวกนี้มาจากพลังจิต จะไม่มีใครมองเห็นด้วยพลังจิตที่แข็งกล้า นะครับ แล้วท่านเข้าใจศาสตร์ดีนะนะครับพลังจิตที่แข็งกล้าท่านจะเบลอร์กงกงเว้ย มึนหัวทั้งวันถ้าท่านมึนหัวทั้งวันนะแปลกแล้วนะครับผมเขาเรียกว่าโดนส่งพลังมานะครับผมนะครับผมมันเป็นอะไรวะ มึนทั้งวันสืบทอดเขียนชื่อยกให้เองยกให้ลูก เองเอาไปเลย ไอ้ลูกแกะดำเอาไปเลย นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านระวังให้ดีนะครับผม ระวังให้ดีหลบหลีกซ่อนเร้น จะรวยหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้า คนเกิดวันเสาร์หนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานกไอ้ไม่ใช่ปาโลมานะครับปาโลมา นะผมไม่ใช่อัศวินแล้วมาตามไพ่นะผมปลาโลมาถือถ้วยทองอัศวินอัศวินยังอยู่แต่ไม่ใช่เป็นม้านะผมปลาโลมาถือถ้วยทองไม่ใช่ปลาโลมาถืออัศวินถือถ้วยทองมาปลาโลมาขี่หลังนะครับนั่งนะครับว่ายน้ำไปอย่างรวดเร็วปลาโลมาเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากตกตำแหน่งท่านจะต้องใช้สติปัญญาก็คือขับเคลื่อนด้วยบุคคลที่ฉลาดอย่าเอาคนโง่มาขับเคลื่อน นะครับจะทำให้ธุรกิจการงานการเงินธุรกิจต่างๆพังพินาศ นะครับคนโง่เอามาขับเคลื่อนไม่ได้มันจะพังนะครับยิ่งทุ่มยิ่งเจ๊งยิ่งทุ่มยิ่งพังยิ่งทุ่มยิ่งตกต่ำเพราะฉะนั้นนำพาซึ่งคนฉลาด นำมาขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นท่านดูก่อนเฮ้ยคนนี้ฉลาดนะ นะครับผมแต่ว่าเขาไม่กล้าแต่เรากล้าเราเป็นผู้ขับเคลื่อนเราก็ขี่หลังเขาซะเลยใครฉลาดกว่ากันกันแน่แต่เราไม่ฉลาดสามารถที่จะคิดปัญหาต่างๆสู้กับเขาได้เราก็เป็นผู้บริหารนักธุรกิจ คุ้มครองปกปักคุ้มครองรักษาเขาไว้เขามีต้นไม้ที่กิ่งที่ออกดอกออกผลเขาเกาะต้นไม้เขาเป็นนกน้อยเขามาเกาะต้นไม้เราก็ให้ดอกไม้เขากิน ให้เขามีความสุขแช่มชื่นอยู่ด้วยกันอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขดวงชะตาท่านจะเปิดขึ้นมาเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเงินล้าน นะครับ อภิมหาเศรษฐีเงินล้านรวยรวยรวย นะครับโคตรจะรวยนะผมคนเกิดวันเสาร์ถ้ารวยนี่คือรวยสุดเลยนะ นะผมแรงสุดอำนาจบารมีวาสนาไม่เชื่อก็รอดู นะครับแต่ว่าท่านจะสู้ไหวหรือเปล่า ท่านงัดไหวเปล่านะครับ ท่อนซุงนะครับ นะบางคนอ่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าท่อนซุงหมอซันเปรียบอะไร ครับ คนละเกรดไอ้คนละระดับกันคาถาเวทมนต์คนละไซส์กันสำหรับสายและมือกระบาดสู้ไหวไหมครับ ครับถ้าสู้ไม่ไหวหนีครับ นะครับหนีครับอย่าสู้ครับสู้ไปมันก็สู้ได้ฮะแต่ว่ามันมันเหนื่อย นะครับผมหนีครับหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้ามาดูกันคนเกิดวันที่เหลือ นะครับ คนเกิดวันที่เหลือปึ๊บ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 คนเหลือกดวันพุธคนเกิดวันพุธนะครับคนเกิดวันพุธเป็นผู้บุคคลที่มองการไกลถึงอนาคต นะครับมองการไกลถึงอนาคต นะผมเจอเรื่องราวต่างๆก็เป็นคนในลักษณะไม่ต้องดีมากมายเพราะว่าท่านเห็นโอกาสทองอยู่แล้วท่านเห็นจังหวะดีๆอยู่แล้วท่านไม่จำเป็นต้องหนีอดทนต้องหนีไปสุดขอบฟ้า นะครับท่านก็นะครับเห็นจังหวะดีๆท่านก็ไปของท่านเองเอาไว้เจอแล้วไปแล้วนะ นะผมไม่ค่อยมีศัตรูอะไรมากมายก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าเอามีไหมเอาดูกัน เอามีด้วยมีคนชอบนำคามนำพาข่าวร้ายมาแต่ว่าโอกาสทอง นะครับผมโอกาสทองอยู่ข้างหน้าท่านท่านก็เห็นแล้วก็ท่านก็ไปไม่ต้องไปสนใจมันนะผมมันจะนำพาข่าวร้ายเรื่องไม่รับฟังเว้ยเหมือนกับปิดโทรศัพท์ทีปิ๊บ ปิดทิ้งไปเลย นะผมมาดูคนเกิดวันต่อไปที่เหลือคนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา นะผมก็แปลว่าโดนปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะนะผมแต่ปิดหูปิดตาไม่รับรู้ นะครับไม่รับรู้ไม่รับรู้ไม่เป็นอะไรไหมไม่สื่อไม่รับไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไม่ได้ก็ต้องหนีเหมือนกันนะนะครับผมชะตาชีวิตก็ต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนามาดูคนเกิดวันต่อไปที่เหลือคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์นะครับผมตกตำแหน่งสามถ้วยนะครับสามถ้วยป่ะสามถ้วยนะครับผมสามถ้วยนะครับผมจะลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขไม่ค่อยเจอเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าบุญกุศลวาสนาเก่ากรรมเก่าจากอดีตชาติไม่ค่อยทำมาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ศัตรูไม่ค่อยเยอะ นะครับผมศัตรูไม่ค่อยเยอะเป็นเทวดามาจุติส่วนมากเทวดาจะมากดลองดวงดวงชะตาท่านมากกว่าเขาเรียกว่าเทวดามาลองใจเทวดาตามติดเทวดามาลองใจคนเกิดวันอาทิตย์นะครับผม นะครับผมขอให้ท่านมีความสุขทุกท่าน นะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับ Super Thanks ให้ทิปหมอซันได้นะครับให้ทิปหมอซันได้นะครับผมร่วมเป็นกัลยาณมิตรนะครับส่งพลังให้หมอซัน พลังทิป <laughs> พลังทิป ส่งพลังทิปโอ้โหพอได้ทิปนะเชื่อไหมห้าบาทยังดีใจเลยเฮ้ยมีคนให้กดให้ด้วยห้าบาท ยี่สิบบาทเอ้ยโอเคโอเคอย่าไปอย่าไปซื้อลูกชิ้นปิ้ง ให้ทิปหมอซันหมอซันไปซื้อลูกชิ้นปิ้งนั่นเข้าไปซื้ออ่าไอติมไอติมไอติมอืมอร่อยเหลือเกิน เอาให้ทิปหน่อยนะครับผมยี่สิบบาท <laughs> เยอะหน่อยหมื่นสองหมื่น จะได้จะได้ไปซื้อรถ <laughs> ก็ผมขอให้ท่านแจ้งชื่อราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับผมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับอย่าลืมนะจ๊ะ ไอติมยี่สิบบาท ครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นครับสวัสดีครับ